สวัสดีครับสำหรับมิติที่ 6 รอบเนี่ยเราจะมาคุยเรื่องราวที่สืบเนื่องมาจาก Reels Shorts ที่เราได้ลงไว้ว่าเรื่องราวเต็มๆมันมีอะไรบ้าง ไปดูกันครับ จะเห็นได้ว่าทั้ง Reels บน Facebook Short บน YouTube รวมไปถึงคลิปใน TikTok ด้วยความที่ช่วงนั้นผู้บรรยายมีเวลาค่อนข้างจะน้อย ก็เลยทำได้เป็นแบบคลิปสั้นๆ แล้วก็ไม่มีเสียงพูด วันนี้เราก็เลยมาพูดถึงเรื่องเหล่านี้กันเต็มๆนะครับ กับเรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่องของภาพถ่ายเอเลี่ยนตัวนี้นะครับ ก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมก่อนว่าใน Reels เนี่ยจะเป็นภาพที่เราไม่ได้ทำเบลอเอาไว้ แต่ในการพูดคุยครั้งนี้เราจำเป็นจะต้องทำเบลอเอาไว้นะครับ เนื่องจากมันมีความจริงออกมาแล้วว่าภาพถ่ายเหล่านี้มันไม่ใช่เอเลี่ยน หลายๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีท่านผู้ชมหลายท่านนะครับที่นำภาพนี้มาสอบถามกันในกลุ่มมิติที่ 6 บน Facebook รวมถึงที่หน้าแฟนเพจ Facebook ของมิติที่ 6 ด้วย ถามว่าตกลงเจ้าเนี่ยแท้ที่จริงมันคืออะไรกันแน่ ก็ขออธิบายแบบละเอียดละเอียดดังนี้นะครับ คือในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีการพูดถึงว่ารูปนี้มันน่าจะเป็นซากของมนุษย์ต่างดาว ที่ถูกค้นพบในทะเลทรายอาตาคามาของประเทศชิลีครับ โดยซากมัมมี่ชิ้นนี้ถูกเรียกว่าอาตา อาตาเนี่ยเป็นซากมัมมี่ที่มีความสูงเพียง 6 นิ้ว ดูที่หัวของมันนะครับ มันจะมีรูปที่ฝรั่งเขาเรียกว่ารูปทรงกรวย แล้วก็มีกระดูกที่แข็งผิดปกติ ซึ่งรูปร่างลักษณะที่ดูผิดปกติเหล่านี้มันทำให้มีบางคนออกมาอ้างว่าสิ่งนี้คือซากของมนุษย์ต่างดาวนะครับ ทางมิติที่ 6 เองก็ไม่ได้ตอบเรื่องนี้กันแบบเต็มๆ เพราะว่าช่วงนั้นมันมีรูปถ่ายคล้ายๆกันแบบนี้ออกมาจำนวนมากเลย บางอันก็เป็นของปลอมที่ทำจากหนังไก่เนื้อไก่เอามาปั้นเป็นหน้าตาเอเลี่ยน แต่กับตัวนี้ถ้าเราได้ดูภาพถ่ายแบบละเอียดถี่ถ้วนแล้วจะพบว่ามันไม่ใช่งานฝีมือที่เกิดจากมนุษย์เลย แล้วทีนี้ความจริงของมันก็ถูกเปิดเผยมาหลายปีแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเว็บไซต์ในประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้เลือกเอาเรื่องนี้มาเฉลยกัน แต่เลือกที่จะเอาประเด็นว่ามันเป็นซากของมนุษย์ต่างดาวมานำเสนอกันแบบต่อเนื่อง ผู้บรรยายขออนุญาตอ้างอิงจากวารสารชื่อ Genome Research เขาได้พูดถึงประวัติของมันเอาไว้แบบคร่าวๆ รวมถึงปลายทางที่ถูกต้องที่มันควรจะเป็นด้วยนะก็คือเรื่องนี้มันเริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงประมาณปี 2546 โดยในปีนั้นคุณรามอน นาเวีย โอโซริโอเขาเป็นนักธุรกิจชาวสเปน ได้ซื้อมัมมี่ตัวนี้มาจากตลาดมืดนะครับผ่านไป 10 ปีเนี่ยเขาก็ได้อนุญาตให้แพทย์ที่ชื่อว่าสตีเฟนเกรียใช้การเอ็กซเรย์ที่เรียกว่า CT scan เพื่อดูโครงสร้างกระดูกของมัมมี่ชิ้นนี้คำถามก็คือคุณสตีเฟนเกรียคนนี้เขาเป็นใครนะครับทาง Genome Research เขาบอกว่าคุณสตีเฟนเกรียคนนี้เขาเป็นผู้ก่อตั้ง The Disclosure Project ซึ่งถือเป็นการทำงานเพื่อเปิดเผยข้อเท็จจริงเกี่ยวกับ UFO หน่วยสืบราชการลับนอกโลก พลังงานขั้นสูง และระบบขับเคลื่อนที่จัดประเภทไว้อย่างครบถ้วน ซึ่งคำอธิบายเนี่ยถูกนำเสนอไว้บนเว็บไซต์ของเขานะครับก็ทำให้พอทราบได้ว่าเขาเป็นนักไขปริศนาทางด้าน UFO คนหนึ่งนะครับส่วนอาตาเนี่ยมีความยาวเท่ากับเด็กทารกในครรภ์ของมนุษย์ แต่นักรังสีวิทยาที่วิเคราะห์ภาพดังกล่าวแล้วเนี่ยเขาบอกว่ากระดูกของอาตาเนี่ยมันมีการโตเต็มที่พอๆกับกระดูกของมนุษย์อายุ 6 ขวบ ซึ่งในช่วงเวลานั้นคุณเกรียเนี่ยนอกจากจะเอาไปตรวจทางด้านรังสีแล้วก็ได้ส่งตัวอย่างไขกระดูกของอัตตาเนี่ยไปให้กับแกรี่โนแลนซึ่งแกรี่โนแลนคนนี้เขาเป็นนักภูมิคุ้มกันวิทยาของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดในพาโลอัลโตแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งทีมของโนแลนเนี่ยได้จัดลำดับ DNA ของอัตตาและสรุปว่าสารพันธุกรรมที่ได้มาจากตัวของอัตตาเนี่ยเป็นมนุษย์ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวเป็นเพศหญิงเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ขออนุญาตเรียกอัตตาว่าเธอนะครับ ทางโนแลนเนี่ยเขาไม่สามารถอธิบายได้ว่าคนตัวเล็กๆแบบนี้จะมีลักษณะทางกายภาพผิดปกติแบบนี้ไปได้อย่างไรหมายถึงกระดูกที่มีโครงสร้างเท่ากับเด็ก6 ขวบทั้งๆที่จริงๆแล้วเป็นทารกโนแลนเขาบอกแบบนี้นะครับในเมื่อตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าสิ่งนี้คือมนุษย์ขั้นตอนต่อไปก็คือการทำความเข้าใจกันว่าทำไมมัมมี่ร่างนี้ถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ดังนั้นทางคุณโนแลนจึงได้ไปขอความช่วยเหลือกับนักวิจัยด้านพันธุกรรมที่สแตนฟอร์ดร่วมกับทีมงานของอาทูบุตนักชีววิทยาเชิงคำนวณแห่งมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานฟรานซิสโกเพื่อวิเคราะห์จีโนมของอาตาว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่หลังจากการศึกษาเพิ่มเติมก็พบว่าการกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นในยีนของอัตตามีอย่างน้อย7ยีนนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของมนุษย์ทำให้ทางคุณโนแลนเขามองว่าการกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้คือสาเหตุของความผิดปกติในโครงกระดูกของอัตตาที่ทำให้กระดูกของเธอมีความแข็งแรงเท่ากับเด็ก6 ขวบและก็สรุปว่าอัตตาเนี่ยเป็นทารกในครรภ์ของมนุษย์ที่ตายก่อนจะได้ถือกำเนิดออกมาหรือไม่ก็เสียชีวิตไม่นานหลังจากที่เธอออกมาลืมตาดูโลก กลับไปดูทางด้านผู้ที่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์ต่างดาวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่เห็นด้วยกับโนแลนพวกเขาเลือกที่จะปัดตกความเห็นของโนแลนไปแบบไม่สนใจเลยกลับมาที่คุณเกรียร์เขาบอกว่าสำหรับเขาแล้วเนี่ยเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับบอกได้แค่ว่าสิ่งนี้คือมนุษย์และก็ไม่ใช่มนุษย์ที่พิการด้วยทางด้านความเห็นของเหล่านักวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องเขามองว่าพวกเราเนี่ยสมควรจะให้ราคาในการศึกษาของทางโนแลนเป็นอย่างมากเพราะว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องปัดตกความเห็นเกี่ยวกับเอเลี่ยนในตัวมัมมี่อัตตาตัวนี้กันได้แล้วมีการไปขอความเห็นกับทางคุณวิลเลียมจังเกอร์สคุณวิลเลียมคนนี้เขาเป็นนักบรรพชีวินวิทยาและนักกายวิภาคศาสตร์เป็นศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์ของทาง Stony Brook University Medical Center เขากล่าวว่าเรื่องที่บอกว่าอัตตานั้นเป็นซากของมนุษย์ต่างดาวเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์ปลอมๆนะครับแล้วก็มองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ฉลาดเป็นการโฆษณาชวนเชื่อที่เรียกร้องความสนใจจากสื่อเกินความเป็นจริงและก็มองว่าบทความต่างๆที่พูดถึงอัตตาตามเว็บไซต์ไวรัลที่บอกว่าเธอเป็นเอเลี่ยนเนี่ยสมควรที่จะส่งเรื่องไร้สาระเรื่องนี้เข้านอนไปพร้อมกับซากมัมมี่อัตตากันได้แล้ว มีความเห็นจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ทางด้านการรักษาเด็กที่มีความผิดปกติทางกระดูกที่เกิดจากพันธุกรรมบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องของอัตตาเคยมีการถูกนำไปอภิปรายในกลุ่มของแพทย์แล้วนะครับโดยบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีนักโบราณคดีและนักวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่านักวิทยาศาสตร์เทียมเนี่ยสามารถถูกหลอกจากสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าเพียงเพราะว่ามันเป็นความผิดปกติทางพันธุกรรมนะครับมันคือส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดลักษณะทางกายภาพที่ผิดปกติในตัวของทารกรวมไปถึง คนบางคนที่เราเห็นตามข่าวตัวอย่างเช่นทางนักพันธุศาสตร์ชื่อฟอร์เซนอัลคูรายาเขาเคยออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของฮอบบิทซึ่งฮอบบิทเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์และฮอบบิทตัวนี้เคยถูกค้นพบเมื่อ 15 ปีที่แล้วที่ประเทศอินโดนีเซียซึ่งนักวิทยาศาสตร์บางคนเนี่ยเขาก็ยังคงหมกมุ่นอยู่กับการถกเถียงว่าสิ่งมีชีวิตขนาดจิ๋วเนี้ยเป็นญาติของมนุษย์ยุคใหม่หรือเป็นเพียงมนุษย์ที่มีความผิดปกติเพราะว่ามีขนาดเล็กซึ่งผู้บรรยายก็ไปค้นดูนะครับว่าฮอบบิทที่พบที่อินโดนีเซียเนี่ยเขามีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับอัลคุรายาพูดว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮอบบิทหรืออัตตามันเป็นเสมือนเครื่องเตือนใจเกี่ยวกับธรรมชาติที่มีความผิดปกติทางพันธุกรรมโดยไม่ได้มองเลยว่าเป็นเรื่องของมนุษย์ต่างดาวลงมาบนโลกนะครับมนุษย์ทุกคนรวมไปถึงอัตตาเนี่ยสามารถมีการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมไปได้หลายแบบโดยปกติแล้วการกลายพันธุ์เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นมักจะพบในเด็กยุคใหม่แต่มันก็แทบจะไม่เคยมีอะไรแบบนี้ให้เห็นกันบ่อยๆที่พบว่ามีการกลายพันธุ์ถึง7ครั้งและมองว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตในกระดูกของอัตตาเนี่ยมันน่าจะเป็นเพียงการกลายพันธุ์ของระบบพันธุกรรมเพียง 1-2 อย่างเท่านั้นไม่ใช่ 7 ซึ่งทางโนแลนเองเขาก็บอกว่ามันถือเป็นโชคไม่ดีของอัตตาที่มีการกลายพันธุ์ถึง 7 อย่างสิ่งที่น่าเสียดายก็คือเขาไม่สามารถสืบหาได้ว่าญาติของเธอมีความผิดปกติทางพันธุกรรมแบบนี้เกิดขึ้นกันอีกหรือไม่เนื่องจากตัวอย่างที่เขาได้มาก็มีเพียงอัตตาเพียงร่างเดียวเขาไม่สามารถหา DNA จากพ่อแม่ของอัตตามาตรวจสอบได้ว่ามีการกลายพันธุ์อะไรเกิดขึ้นมาก่อนหน้าหรือเปล่าแต่ก็คิดว่าไม่ว่าพ่อแม่ของอัตตาจะมีความผิดปกติทางพันธุกรรมอย่างไรเนี่ยก็คงไม่อันตรายเท่ากับที่อัตตาได้รับเนื่องจากทั้งพ่อและแม่ของอัตตาสามารถมีชีวิตอยู่ยาวนานมาได้จนถึงช่วงเวลาให้กำเนิดของเธอแต่โนแลนเขาก็รู้แล้วว่าอัตตาน่าจะเสียชีวิตเมื่อประมาณ40 ปีก่อนและหลังจากที่เธอเสียชีวิตใครก็ตามที่ดูแลร่างของเธอได้นำร่างของเธอไปวางไว้กับพื้นอย่างระมัดระวังก่อนที่จะใช้กระเป๋าหนังหีบห่อร่างของเธอพ่อแม่ของอัตตาสามารถที่จะทิ้งร่างของอัตตาไปเลยก็ได้เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ทำเพราะว่าเด็กคนนี้น่าจะมีความสำคัญกับเขาเป็นอย่างมากและโนแลนก็ทิ้งท้ายไว้ว่าเขาไม่คิดว่าผู้คนสมควรที่จะค้าซากของมนุษย์รวมไปถึงบอกว่าซากศพเหล่านี้คือซากศพของมนุษย์ต่างดาว